สวัสดีครับผมซีเล็กครับ วันนี้ผมจะมาอ่านโยบบทที่ 39 ครับ โยบบทที่ 39 เจ้ารู้ไหมว่าเลียงผาตกลูกเมื่อไหร่ เจ้าเคยเฝ้าดูกวางตัวเมียตกลูกหรือเปล่า เจ้านับเดือนที่มันท้องครบได้หรือ และเจ้ารู้เวลาเมื่อมันตกลูกไหม คือเมื่อมันฟุบลงตกลูกของมัน และก็ตกลูกอ่อนของมันออกมา ลูกอ่อนของมันแข็งแรงขึ้น มันเติบใหญ่ในกลางแจ้ง มันออกไปแล้วไม่กลับมาหาอีก ใครปล่อยให้ลาวิ่งกระเจิงไป ใครแก้เชือกผูกลาเปลี่ยว ซึ่งเราได้ให้ถิ่นแห้งแล้งเป็นบ้านของมัน และให้ดินเค็มเป็นที่อาศัยของมัน มันเย้ยเสียงอึกทึกของเมือง มันไม่มีเสียงของผู้ขับขี่ตะโกนบอก มันตระเวนภูเขาอันเป็นลานหญ้าของมัน และมันแสวงหญ้าเขียวทุกอย่าง วัวกระทิงยอมรับใช้เจ้าหรือ มันจะนอนค้างคืนอยู่ที่รางหญ้าของเจ้าหรือ เจ้าเอาเชือกผูกวัวกระทิงให้ลากไถได้หรือ มันจะยอมคลาดที่ลุ่มตามเจ้าไปหรือ เจ้าจะพึ่งมันเพราะแรงมันมากได้หรือ เจ้าไว้ใจว่ามันจะกลับมาและนำข้าวของเจ้ามาที่ลานนวดข้าวหรือ ปีกของนกกระจอกเทศกระพือไปด้วยความภาคภูมิ แต่ปีกและขนของมันเหมือนของนกกระสาดำหรือ เพราะมันละไข่ของมันไว้กับดิน ให้มันอบอุ่นอยู่ในดิน ลืมไปว่าตีนหนึ่งอาจเหยียบมันแหลก และสัตว์ป่าทุ่งจะย่ำมัน มันรุนแรงต่อลูกอ่อนของมันอย่างกับว่าไม่ใช่ลูกของมัน ถึงมันจะเหนื่อยเปล่า มันก็ไม่ใยดี เพราะพระเจ้าทรงกระทำให้มันลืมสติปัญญา และไม่ได้ทรงให้มันมีความเข้าใจ เมื่อมันเร่งตัวเองให้หนี มันหัวเราะเยาะม้าและคนขี่ เจ้าให้พลังแก่ม้าหรือ เจ้าเอาขนห่มคอของมันหรือ เจ้าทำให้มันกระโดดอย่างตั๊กแตน หรือเสียงหายใจอันดังของมันน่าสะพรึงกลัว มันตะกุยไปในหุบเขา และเต้นโลดด้วยกำลังของมัน มันออกไปปะทะคนถืออาวุธ มันหัวเราะเยาะความกลัวและไม่ถอยหนี มันไม่หันกลับหนีดาบ แล่งธนูกวัดแกว่งกระทบมัน หอกใหญ่ที่เว็บวาว และหอกซัดกระแทกมัน มันโกยดินด้วยความดุร้ายและเดือดดาล พอได้ยินเสียงเขาสัตว์ มันยืนนิ่งอยู่ต่อไปไม่ได้ เมื่อเป่าเขาสัตว์ขึ้น มันร้อง หีเฮ่ มันได้กลิ่นสงครามแต่ไกล ทั้งเสียงตะโกนของผู้บังคับบัญชาและเสียงโห่ร้อง เหยี่ยวนกเขาโผล่มาด้วยสติปัญญาของเจ้าหรือ และกางปีกของมันตรงไปทางทิศใต้ นกอินทรีทะยานขึ้นตามบัญชาของเจ้าหรือ ทั้งทำรังของมันบนที่สูง มันอยู่ที่หน้าผาและทำรังของมัน บนชะโงกผาและบนที่เข้มแข็ง มันส่ายหาเหยื่อจากที่นั่น ตาของมันเห็นเหยื่อได้แต่ไกล ลูกอ่อนของมันดูดเลือด และไม่มีอะไรถูกฆ่าตายที่นั่น มันอยู่ที่นั่นแหละ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ